น้อยต้องตั้งค่าใหม่ เพราะว่าบางครั้งมีจังหวะลบเขาเรียกว่าอะไรนะ ลบแอปที่ใช้ความจำเยอะๆออกนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เชื่อว่าเราเข้ามาแล้วใช่ไหมเอ่ย บังเอิญไม่ได้ใส่แว่น ก็จะมองไม่ค่อยเคลียร์นิดนึงโอเค หน้าเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอเค มีนู่นมีนี่ก็คงจะไลฟ์เข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องว่าที่จะมาแบ่งปันนะครับว่าวิธีการต่างแต่บางอย่างเหมือนกันนะครับ โอเค จริงๆเรื่องวิธีการเรื่องเป้าประสงค์เป้าหมายพูดกันบ่อยๆแล้วมันก็คงจะต้องพูดต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เพราะว่าวิธีการมันมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตามสภาวะแวดล้อมตามสมัยตามความนิยมตามเทคโนโลยีและอื่นๆนั่นก็คือหนึ่งของวิธีการที่มันเปลี่ยนไปต่อให้เราจะพูดวิธีการที่ดีที่สุดณตอนนี้ในการทำสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสำหรับแค่ปีหน้านะครับ แล้วก็ไอ้วิธีการนี้แหละคือการดำเนินการบางอย่างที่มี process หลายขั้นตอนในบางเรื่องที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเราลองมาทบทวนดูซิว่าไอ้วิธีการนะครับที่มันต่างแต่บางอย่างเหมือนกันมันคืออะไร เดี๋ยวผมขอขยายความไอ้ที่ว่าบางอย่างเหมือนกันก่อน เราเรียกว่าบางอย่างนั้นคือเป้าหมายแล้วกัน แล้วเป้าหมายจริงๆในชีวิตของคนเรามันก็มีหลายอย่าง เป้าหมายในชีวิตถ้าขั้นพื้นฐานตอนแรกก็เรียนจบทำงานมีงานทำก่อน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีคู่ชีวิตที่ดี มีบุตรธิดาที่น่ารัก แต่ตอนนี้บางคนก็ไม่ชอบมีบุตรนะครับ เอาเป็นว่ามีครอบครัวที่สมบูรณ์ คำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์เป็นยังไง ก็มีความร่ำรวย จะบอกว่าพอประมาณบางคนก็ไม่ใช่ บางคนก็ไม่รู้ว่าไอ้ประมาณนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ความรวยของเราก็ไม่เท่ากัน แต่สำหรับผมขยายความคำว่าความรวยนิดนึง สำหรับผมในนิยามของผมความรวยคือการพอนะฮะ ไม่ว่าจะร่ำรวยทางทรัพย์สิน ไม่ว่าจะร่ำรวยทางนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ารู้จักพอเมื่อไหร่รวยทันที และไอ้คำว่าพอเนี่ยมันหาจังหวะนั้นยากเหมือนกัน ฉะนั้นมันก็ต้องฝึกฝน ต้องรู้จักขดไม่ขด รู้จักกดข่มความอยากได้อยากนู่นอยากนี่ไว้พอสมควร แล้วเมื่อเราทำจนเคยชินอาจจะพบกับคำว่าพอได้ ซึ่งผมก็พยายามอยู่แล้วก็อยากจะพอในทุกๆเรื่องอยู่นะครับ คราวนี้กลับมาในหัวข้อว่าไอ้วิธีการที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันมียังไงผมคงจะอธิบายไม่หมด เพราะว่าเชื่อว่าอย่างคนตอนนี้ทั้งประเทศไทยเราน่าจะ เจ็ดสิบ ล้านบวกลบนะฮะ หรือถ้าในทั้งโลกก็คือ เจ็ดพัน ล้านคน มันอาจจะไม่ถึง เจ็ดพัน ล้านหรือ เจ็ด สิบล้าน วิธีการหรือมากกว่านั้นแต่ผมคิดว่าไอ้เจ็ดสิบล้านวิธีการนี้น่าจะมากกว่า แต่ไอ้เจ็ดพันล้านวิธีการเนี่ยอันนั้นไม่รู้หมายถึงในเรื่องเดียวกันนะสมมุติเราลองมาดูเส้นทางในเรื่องเดียวกันใช่ไหมไอ้วิธีการต่างมันมีอย่างไรบ้างครับอย่างเช่นการเรียน การเรียนสมัยนี้มันก็มีหลากหลายอาจจะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ สมัยก่อนถ้านับย้อนไปเลยมันไม่ได้มีสถาบันศึกษา มันคือการสอนรุ่นต่อรุ่นนะฮะสืบถ่ายกันมานั่นก็คือผ่านมาวันนี้มีโรงเรียนเราก็ไปเรียนโรงเรียนต่อมามีเรียนที่บ้านได้มีเรียนออนไลน์มีนู่นนี่นั่น วิธีการต่างเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่สมัยนิยมอยู่ที่รัชสมัยด้วยว่าช่วงนั้นเขามีวิธีการหรือมีอะไรที่เกื้อหนุนกันยังไง นะครับนั่นก็คืออยากจะบอกว่าวิธีการเรียนมันไม่ได้มีต้องไปเรียนตามระบบอย่างเดียวมันมีหลากหลายวิธีตั้งแต่ประถมมัธยมอุดมศึกษาปริญญานู่นนี่นั่นมีหลากหลายวิธีจนบางคนใช้วิธีที่ไม่ดีไม่ได้ไปเรียนใช้วิธีซื้อใช้วิธีอะไรอันนั้นเพื่ออะไร นะจริงๆการเล่าเรียนผมแตะเรื่องนี้นานนิดนึงแล้วกันมันเพื่อให้เราเอาความรู้ที่เราไปเรียนเนี่ย ศึกษาและเอามาดัดแปลงใช้ในชีวิตให้มันเกิดประโยชน์ถ้าคุณไปซื้อประกาศนียบัตรหรืออะไรสักอย่างมามันก็ มีประโยชน์นะเพื่อเอาเป็นใบเบิกทางในการไปเข้านู่นเข้านี่เข้างานหรือเข้าสถาบันอะไรก็แล้วแต่แต่ มันไม่ได้ความรู้ฉะนั้นแล้ว วิธีการที่แตกต่างกัน เพื่อจุดหมายเพื่อเป้าประสงค์อะไรอันนั้นคุณลองทบทวนดูเองก็แล้วกันนะครับอันนั้นก็คือเรื่องการเรียนเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการทำงาน โดยเฉพาะเรื่องการทำงานที่บางทีมีข้อถกเถียงในเรื่องวิธีการแต่อยากจะให้มองถึงเป้าหมาย นะครับ อย่างที่ตามหัวข้อและวิธีการต่างบางอย่างเหมือนกันไอ้บางอย่างที่เหมือนกันก็คืออยากจะบอกว่าไอ้จุดประสงค์ของคุณคืออะไรคือรวยคือความสุข คือสุขภาพดีหรือคืออะไร บางทีนั่งหาแต่งาน ทำแต่งานแล้วก็บอกว่าติดงานติดงานไม่มีเวลาให้แล้วไอ้จริงๆคุณทำงานไปเพื่ออะไรคุณทำงานไปเพื่อมาอยู่กับครอบครัวคุณทำงานไปเพื่อมีความสุขกับใครหรือทำงานไปเพื่อซื้ออะไรหรือเปล่า คุณหาตรงนั้นให้เจอก่อนบางทีคุณอย่าไปหมกมุ่นกับบางสิ่งบางอย่างอย่างเดียว ผมขออภัยเรียกว่าคุณคุณคุณเหมือนกับว่าคนอื่นทั่วโลก มองผิดมองพลาดไม่ใช่นะครับแค่เราพูดถึงกันเฉยๆแล้วก็อยากจะอย่าเรียกว่าตักเตือนเลยเล่าสู่กันฟังแล้วกันทุกครั้งที่มาพูดทุกครั้งที่แบ่งปันการบอกผู้อื่นมันก็เหมือนกับบอกตัวเองเป็นการทบทวนสมองเพื่อเรียงลำดับความสำคัญนะครับแล้วก็เอามาปฏิบัติประมาณนี้แล้วกัน สุดท้ายท้ายสุดนะฮะวิธีการบางทีมันก็ไม่สำคัญเท่าสิ่งที่เราต้องการเราเลือกดีๆแล้วเราอย่าไปว่าหรือประมาทใครว่าวิธีการของคนอื่นผิดถูกยังไงเราเองก็ต้องทบทวนวิธีการของเราด้วยเพื่อให้ไปได้ถึงเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการและขอให้มีความสุขกับทุกวันกับวิธีการของเรา นะคะ